ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับผมที่รับชมช่องสายการบินร้อยสิบอยู่นะครับผม วันนี้ผมก็จะมา ทำสีโชคหน้านะครับให้ บักแหลมนะครับผมเวฟร้อยสิบคันนี้นะครับผม นี่นะ ก็ได้ถอดโชคออกเรียบร้อย ก็งบ ที่จะใช้ก็ร้อยบาทนะครับผม ร้อยบาทเนี่ยมีอยู่ร้อยบาทนะครับผมจะทำสีโชค ก็ ผมได้ ไปซื้อสีมาก็เป็นตัวนี้นะครับนี่ ของ Red Fox เป็นสี สีรองพื้นนะครับผมสีบอลรองพื้น แล้วก็ ตัวนี้เป็น ของค่าย B-Lock ก็ Silver สองสามสองนะครับผม นี่นะ ก็ได้ถอดโชค ไว้เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับผม โชคผมได้ ขัดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ได้ขัดได้ล้างเรียบร้อยแล้ว ไหนล่ะนี่ ตรงพวกเป็นแผลแบบนี้นะครับผม เป็นแผลเป็นรอย พวกนี้นะผมจะ นี่ตรงนี้ก็มีรอย นี่พวกนี้นะครับผมที่มันเป็นรอย มันก็นานแล้วครับ รถก็ได้หลายปีแล้วก็ว่าจะเอามาทำสีใหม่นะครับผม ไม่อยากเปลียงตังซื้อใหม่นะครับผม นี่นะ พวกตอนนี้ผมได้ขัด แต่มันก็ยังไม่เรียบเท่าไหร่หรอก ก็ เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามา ลองพื้นกันเลยนะครับผม คลิปนี้จะทำไวหน่อยนะครับผมก็ ถ้ามันนานก็อัปโหลดลง YouTube ก็นานนะครับผมก็จะ รีบๆทำรีบๆเสร็จนะครับผม ก็ลองพื้นไปก่อนบางๆเลยนะครับผม ตัวนี้ไม่ต้องลองพื้นหนานะครับ ก็ลองพื้นเท่านี้นะครับผม ก็ไม่ได้ ลองพื้นเยอะอะไรนะ เดี๋ยว นี่นะครับผม แต่ลองพื้นแล้วก็ยังสวยเลยอะ มันโฟกัสไม่ได้นะครับผม โฟกัสไม่ติด เดี๋ยวก็ต้อง มาใช้ ตัวนี้นะครับ เป็นสีจริงนะครับ สีตัวนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้เคลือบเงานะครับ หรือใครอยากใช้ก็ ก็ใช้ได้นะครับ แต่ผมไม่ใช้นะครับ เพราะว่ามันเป็น มันมีแลกเกอร์ผสมด้วยนะครับผม สีพวกนี้นะครับ มันเป็นสีแลกเกอร์ผสมอยู่ด้วย ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ครับ หรือใครชอบก็ใช้ก็ได้ครับ จะให้มันเงาให้มันอะไรสว่างก็ใช้ก็ได้ครับ แต่กล้องผมทำไมมันไม่โฟกัสนะครับผม อ่ะ ก็ได้แล้วนะครับผม แล้วเราก็จะมาใช้เป็นตัว B-Lock นี่นะครับผม ก็ใช้ ตัวนี้ก็เน้นเลยนะครับ ตรงไหนเป็นรอยเป็นอะไรก็ เน้นเข้าก็ได้นะครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะลองพ่นบางๆไปก่อนนะครับผม ก็ พ่นเท่านี้ก่อนนะครับผม ตรงนี้ผมขัดไม่เนียนนะครับผมก็เลย เห็นเป็นรอย นิดนึงนะ แต่ก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง นี่นะครับผม ก็สวยนะครับผมเหมือนคล้ายๆสีสีเดิมอะคล้ายๆสีเดิม ที่มากับรถนะครับผม ก็ ต้องพ่นอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็ค่อยจะใช้ได้ งบหนึ่งร้อยครับผม ก็ได้เท่านี้ก็ถือว่า สวยอยู่นะครับผม ถือว่าสุดอยู่ ก็เหลือพ่นอีกรอบนึงนะครับผมก็คงจะเสร็จนะ สีพวกนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับผม มันโดนน้ำมันไม่ลอกนะครับผมน้ำมันไม่กัด ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผมงานสวยๆเลยนะครับผม ตรงไหนมันเป็นรอยก็พ่นหนาๆนิดนึงนะครับผม ด้านที่มันหันออกนะครับผมก็พ่น หนาๆไว้นิดนึง มันจะได้ทนแดดทนฝนนะครับผม ทนพวกรอยขีดข่วนนะครับผม ได้น่าจะได้นิดนึงนะ สีตัวนี้ก็ ผมซื้อหกสิบบาทนะครับผม ตัวนี้ก็ สี่สิบบาทก็เป็นร้อยหนึ่งพอดีนะ ก็ เดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่นะ มันจะเงาเงา เงากว่าของเดิมอีกครับ สวยอยู่นะ นี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ก็ ก็แค่มีคนดูก็อยากทำคลิปลงนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้านะครับผม